พ่นกันสนิมแล้วไม่ต้องดูแลอีกเลยใช่ไหมตอบเลยครับว่าไม่ใช่ที่ร้านเนี่ยพ่นกันสนิมมีรับประกันให้ลูกค้าก็จริงนะครับแต่จะแนะนำลูกค้าตลอดว่าหลังจากที่พ่นไปแล้วอย่างน้อยครับปีละ1ครั้งก็ยังดีเอารถกลับมาให้ทางร้านนะครับล้างช่วงล่างเพื่อตรวจสอบว่าไอสิ่งที่เราได้ทำการพ่นกันสนิมปกป้องไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันยังดีอยู่ไหมอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราพ่นกันสนิมไปแล้วเราไม่ได้เอารถเนี่ยไปจอดตั้งโชว์ในตู้รถเราเอาไปลุยไปตะกุยดินแล้วก็ไปสะสมโคลนมามากมายบางทีวิ่งด้วยความเร็วบนท้องถนนเศษฝุ่นเศษทรายปลิวเข้ามาใช่ไหมครับมันก็มากระเทาะตามพวกหน้าแชสซีปีกนกคานหน้าของรถอย่างเงี้ยหรือรถเราไปตกหล่มไปตะกุยดินไปลุยงานหนักอยู่ในไร่ในสวนอย่างเงี้ยมันก็ดีดดินดีดหินดีดโคลนดีดทรายมาเต็มซุ้มไปหมดฉะนั้นมันมีการสึกหรอได้ครับจากไอ้พวกเศษดินหินทรายที่มันกระเด็นมากระแทกที่ช่วงล่างเราเนี่ยแหละดังนั้นการที่เราเอาเข้ามาตรวจสอบเนี่ยอย่างน้อยสักปีละ1ครั้งเนี่ยก็เป็นการนะครับตรวจสุขภาพประจำปีให้กับรถของเราว่าการที่เราพ่นกันสนิมไปแล้วนะครับแล้วไปใช้งานจริงมันมีความสึกหรอเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับซึ่งเวลาที่เข้ามาเช็ค1ครั้งเนี่ยครับก็มีแค่ค่าล้างช่วงล่าง500เท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนไหนที่มันมีการกระเทาะมีการลอกล่อนหรือครูดขูดขีดจากการใช้งานของลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวที่ร้านเก็บเติมน้ำยาให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากตรงนั้นนะครับอ่ะมาดูกันพอร้านออกมาแล้วใสไหมอันนี้ก็ยังใสอยู่นะใช้ได้จัดไปครับอย่าลืมเอาช่วงล่างมาเช็คกันด้วยนะครับหลังจากพ่นกันสนิมไปแล้ว